รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นตั้งแต่ 1.8% ต่อปีไปจนถึงสูงสุดนะครับ 5.55% ต่อปีนะครับ เป็นแบบไหนบ้างอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมแต่ละแคมเปญกันเลยครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับ จากธนาคารกรุงศรีนะ ฝาก 6 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 5.1% ต่อปี แล้วก็ฝาก 9 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.2% ต่อปี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับ รับดอกเบี้ยสูงสุดถึง 5.2% นะครับสำหรับคนที่ฝาก 9 เดือนนะครับ และพิเศษสุดสำหรับลูกค้าใหม่รับบัตรกำนัล Starbucks มูลค่า 3,000 บาท และสถานะนะครับกรุงศรี Exclusive เมื่อฝากเงินเทียบเท่าตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปนั่นเองนะครับ เงื่อนไขการฝากเงินฝากประจำพิเศษนะครับ FCD นะ เงินฝากประจำพิเศษ 6 เดือนและ 9 เดือนให้บริการเฉพาะสาขาที่กำหนดเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูสาขาที่กำหนดกัน มีผลตั้งแต่ 6 ธันวาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็เปิดบัญชีได้เฉพาะสกุลเงิน USD นะครับจำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและครั้งถัดไป บุคคลธรรมดา 50,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อครบกำหนดระยะการฝากธนาคารจะโอนเงินดอกเบี้ยนะครับ หลังหักภาษีณที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่นใดให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากและมีอายุการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิม โดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝากนั้น กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดรายการฝากนะครับ โดยหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้นะครับ ไม่เกิน 1 เดือนนับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับ และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นคืนเท่านั้นนะครับ หากเป็นการถอนเงินฝากที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไป นับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยโดยคำนวณอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้น ตามจำนวนวันที่ฝากจริง และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นนะครับ และดอกเบี้ยที่คำนวณได้ข้างต้น หลังจากหักภาษี หักดอกเบี้ยรวมหักหน้าที่จ่ายนะครับที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านั้นด้วย ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวนะครับจากกรมสรรพากรได้ การเปิดบัญชีต้องทำที่สาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้น ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและวิธีการให้บริการโดยไม่จำเป็นจะต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านี่คือเงื่อนไขบริการของเงินฝากประจำพิเศษ FCD เปิดบัญชีได้เฉพาะ 17 สาขาที่ร่วมรายการนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. สาขาสำนักพระรามที่ 3 นะครับ 2. สาขาออซีซั่นเพสนะครับ 3. สาขาสำนักเพลินจิต 4. สาขาทองหล่ออาคารวัสุนะครับ 5. สาขาสยามพารากอน 6. สาขาเอ็มคอเทียนะครับ 7. สาขาเซ็นทรัลซิตี้บางนา 8. สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตสมาร์ท 9. สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์นะครับ 10 นะครับ สาขาเมกะบางนา 11 สาขาไอคอนสยามสมาร์ท 12 สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 13 นะครับ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรา 14 สาขาเชิงทะเลภูเก็ต 15 นะครับ สาขา 5 แยกฉลองภูเก็ต 16 นะครับ สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนะครับ 17 สาขาป่าคอกภูเก็ตนะครับ นี่คือ17 สาขาที่ร่วมรายการการฝากบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD นะครับ เรามาดูเงื่อนไขโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่านะครับ รายการส่งเสริมการขายนี้พิเศษสำหรับลูกค้าที่ได้รับนะครับสถานะกรุงศรี Exclusive ใหม่ตั้งแต่ 6 ธันวาคม 66 ถึง 30 เมษายน 67 โดยการฝากเงินในบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 6 เดือน หรือฝากประจำพิเศษ 9 เดือนในผลิตภัณฑ์บัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศหรือ FCD สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ USD ตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไป ระหว่าง 6 ธันวาคม 66 ถึง 31 มีนาคม 67 โดยลูกค้าที่ได้รับสถานะกรุงศรี Exclusive ใหม่นี้จะได้รับนะครับ Welcome Gift เป็น Starbucks นะครับ Voucher มูลค่า 3,000 บาทต่อท่าน ตลอดระยะเวลาการส่งเสริมการขายนะครับ รวมมูลค่าของกำนัลเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ 0.029% ถึง 0.043% ต่อปี รายการส่งเสริมการขายนี้ครอบคลุมถึงลูกค้าที่มีสถานะกรุงศรี Private นะครับ Banking ใหม่ โดยลูกค้ากรุงศรี Private Banking ใหม่ หมายถึงลูกค้าที่ปัจจุบันยังไม่มีสถานะกรุงศรี Exclusive มาก่อน ธนาคารจะมอบ Welcome นะครับ Gift Starbucks Voucher นะครับมูลค่า 3,000 บาทตามเงื่อนไขรายการส่งเสริมการขายภายใน 31 พฤษภาคม 2567 โดยจัดส่งตามที่อยู่ของธนาคารนะครับ ไว้นะจัดส่งทางไปรษณีย์ในกรณีที่ฝากเงินในบัญชีฝากประจำพิเศษผลิตภัณฑ์เงินฝากเงินตราต่างประเทศ FCD สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ USD เกิน 1 บัญชีธนาคารจะนับยอดเงินรวมทุกบัญชีรวมกันโดยพิจารณาจากบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหมายเลขบัตร เฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาเท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับและโปรโมชั่นส่งเสริมการขายนี้จะไม่เข้าร่วมรายการส่งเสริมการขายอื่นๆในระหว่างวันที่ 6 ธันวาคม 66 ถึง 31 มีนาคม 67 ในกรณีที่มีการเปิดบัญชีมีลักษณะเป็นบัญชีร่วมธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการมอบ โปรโมชั่นให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีหลักเพียง1ท่านเท่านั้น ข้อกำหนดและเงื่อนไขการเปิดบัญชีและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารกรณีที่มีข้อพิพาทคำตัดสินของธนาคารถือเป็นที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับเปิดแคมเปญบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับประเภทเงินฝากประจำพิเศษนะครับ KKP FCD ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 5.25% นะครับมีให้เลือกนะครับ2แบบก็คือฝากสั้น 3 เดือนนะครับกับฝาก 6 เดือน 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีนะครับฝาก 6 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 5.25% ต่อปีนะครับเลือกฝากเทอมที่ใช่นะครับเพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงสุดนะครับเป็นการฝากนะครับสามารถเริ่มฝากตั้งแต่วันนี้นะ ถึง 30 มิถุนายน 2567 หรือจนกว่ายอดเงินฝากจะครบวงเงินนะครับ200 ล้านเหรียญนะครับสามารถที่จะไปสอบถามรายละเอียดเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แนะนำกันหน่อยนะครับบางท่านไม่รู้จักนะครับ KKP FCD นะครับบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับ ซึ่งช่วยบริหารความผันผวนของค่าเงินพร้อมเป็นสะพานสู่ความสำเร็จในการลงทุนนะครับจุดเด่นของ ตัวบัญชีนี้นะเพิ่มทางเลือกในการลงทุนด้วยผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเป็นสกุลเงินต่างประเทศลดความเสี่ยงนะครับความผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็สร้างความคล่องตัวนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารรายได้และต้นทุนการลงทุนในต่างประเทศนะครับและการทำธุรกิจระหว่างประเทศ บัญชี FCD เหมาะกับใครนะครับผู้ที่ลงทุนนะหรือผู้ที่นำเข้าหรือผู้ที่มีภาระที่ต้องใช้เงินตราต่างประเทศในอนาคตนะครับมีแผนที่จะซื้ออสังหาในต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เอามาฝากในตัวบัญชีเงินฝากต่างประเทศได้หรือผู้ที่ส่งออกหรือผู้มีรายได้นะครับในต่างประเทศเมื่อรับเงิน ตราต่างประเทศมาแล้วสามารถฝากเข้ากับบัญชีนะครับ FCD หรือรอแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทไทยในภายหลังเมื่อมีค่าเงินแข็งอะไรเงี้ยนะครับลองดู ผู้ที่มีทั้งรายได้และค่าใช้จ่ายเป็นเงินตราต่างประเทศนะครับในการดำเนินธุรกิจนะครับ เรามาดูรายละเอียดของเงินฝากประจำพิเศษ KKP FCD สกุล USD กันดีกว่านะครับเริ่มต้นฝากเพียง 1,000 USD นะครับรับอัตราดอกเบี้ยแบบสูงสุดนะครับ 5.25% นะครับสำหรับฝาก 6 เดือนแล้วก็ 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 5% นะครับ การจ่ายดอกเบี้ยจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดเท่านั้น เงื่อนไขการเปิดบัญชีนะครับให้บริการเฉพาะสกุลเงิน USD รับฝากเงินประเภทนี้เฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับและลูกค้านิติบุคคลผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศเท่านั้นไม่รวมลูกค้านิติบุคคลประเภทกองทุนสถาบันหรือบริษัทประกันวินาศภัย 3. เงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝากนะครับ3เดือนหรือ6เดือนจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำและ ขั้นต่ำในการฝากครั้งต่อไปนะครับไม่น้อยกว่า 1,000 USD ต่อรายการนะครับแล้วก็จะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนด ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับประเภทออมทรัพย์ของธนาคารเพื่อรับโอนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ในกรณีผู้ฝากถอนเงินก่อนครบกำหนดผู้ฝากจะต้องถอนเต็มจำนวนของยอดเงินฝากแต่ละรายการโดยหากมีระยะเวลาการฝากเงินไม่ถึง3เดือนธนาคารไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยหากมีระยะเวลาการฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยยอดเงินฝากดังกล่าวสำหรับระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินตราต่างประเทศประเภทออมทรัพย์ณวันที่ฝาก เมื่อครบกำหนดการฝากนะครับสำหรับเงินฝากประจำพิเศษ ระยะเวลา3เดือนธนาคารจะต่ออายุบัญชีโดยอัตโนมัตินะครับเข้าบัญชีเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก3เดือนโดยผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินตราต่างประเทศประเภท3เดือนนะครับที่ธนาคารประกาศใช้อยู่ณขณะนั้นสำหรับเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก6เดือนธนาคารจะต่ออายุบัญชีโดยอัตโนมัติเข้าบัญชีเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก6เดือนโดยผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับประเภท ฝากประจำนะครับ6เดือนที่ธนาคารประกาศใช้อยู่ในขณะนั้นระยะเวลาการรับฝากนะครับทั้ง3เดือนและ6เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่1กุมภาพันธ์จนถึง30มิถุนายน2567หรือจนกว่ายอดเงินฝากรวมทั้ง2ระยะเวลาการฝากจะรวม200ล้าน USD นะครับ ธนาคารจะคำนวณและหักเงิน ได้นะครับหักภาษีณที่จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรที่กำหนดไว้ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขอื่นๆตามความเหมาะสมนะครับพบกับเงินฝากประจำซีเนียร์ธนาคาร CIMB ไทยนะครับออมทรัพย์รับปีมังกรอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.8% ต่อปีระยะเวลาการฝากเพียงแค่12เดือนเท่านั้นนะครับรับดอกเบี้ยเด็ดๆดอกเบี้ยโดนๆไปได้เลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับภาษีอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 30,000 บาทนะครับไม่เสียภาษีไม่หักภาษีณที่จ่ายนั่นเองนะครับเพราะนั้นผลประโยชน์หลักน่าสนใจขนาดนี้ต้องติดตามกันแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับคุณสมบัติเด่นของผลประโยชน์นะครับเงินออมงอกเงยปลอดภาษีแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยแบบทันใจนะครับเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขรายละเอียดกันฝากขั้นต่ำนะครับตั้งแต่ 10,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทและฝากได้1รายการการฝากเท่านั้นเหมาะสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยและมีเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับอายุตั้งแต่ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชีนะครับระยะเวลาการฝาก 12 เดือนเท่านั้นเปิดบัญชีได้ท่านละ 1 บัญชี รับอัตราดอกเบี้ยแบบรายเดือนนะครับแล้วก็ไม่หักภาษีหน้าที่จ่ายด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.8% ต่อปีนะครับสำหรับเงินฝากประจำซีเนียร์นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับเงื่อนไขหลักเงื่อนไขรองเงื่อนไขการผิดนัดนะครับกันรายละเอียดมากกว่านี้ละกันนะครับเงื่อนไขหลักเนี่ยเราพูดไปแล้วในกรณีการฝากการถอนการโอนสิทธิประโยชน์และเงื่อนไขอื่นๆนะครับผู้ฝากต้องมีบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวันกับธนาคารเพื่อรับโอนอัตราดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับโดยชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวันจะต้องมีชื่อเจ้าของบัญชีเงินฝากประจำซีเนียร์ทั้งนี้นะครับหากชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวันรองรับอัตราดอกเบี้ยนี้เป็นบัญชีร่วมจะต้องมีชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำซีเนียร์โดยตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคม 64 เป็นต้นไปนะครับเงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามที่กฎหมายกำหนดก็คือวงเงิน1ล้านบาทนะครับต่อ1ราย ต่อ1ผู้ฝากต่อ1สถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยในกรณีผิดนัดชำระผิดไม่ใช่ผิดนัดชำระหนี้ผิด เงื่อนไขการฝากนะครับอย่างเช่นถอนเงินฝากก่อนครบ3เดือนนับจากวันฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย กรณีฝากนะครับ3เดือนขึ้นไปนะครับแต่ฝากไม่ครบตามกำหนดคือ12เดือนนะธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยเป็นฝากออมทรัพย์ประเภทบุคคลธรรมดาของจำนวนเงินที่ถอนนะครับกรณีถอนบางส่วนหรือถอนทั้งจำนวนโดยหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของเงื่อนไขของกรมสรรพากรด้วยนะแล้วก็ธนาคารนะหากมีการนะครับจ่ายอัตราดอกเบี้ยมาแล้วนะครับแล้วก็ พบว่าเงินดอกเบี้ยที่ควรจะได้รับเนี่ยมัน เรียกว่ามัน ควรจะได้รับเนี่ยน้อยกว่าที่จ่ายไปแล้วเนี่ยก็จะมีการหักเงินต้นคืนนะบางส่วนนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วย การต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดกรณีเงินฝากประจำครบกำหนดหากผู้ฝากไม่มาถอนหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นหรือไม่สามารถติดต่อผู้ฝากได้ ให้ถือว่าเงินฝากประจำซีเนียร์นี้ได้เริ่มต้นการฝากเงินใหม่ โดยมีกำหนดระยะเวลาการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิมโดยถืออัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณขณะที่เริ่มฝากใหม่นะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลธนาคาร CIMB ไทยทุกสาขาได้เลยนะครับบัญชีเงินฝากปลอดภาษีกรุงไทย Zero Tax Max จากธนาคารกรุงไทยนะครับคลิปวิดีโอนี้จะพาท่านไปรู้จักนะครับกับเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีเลยนะครับเลือกได้เลยว่าคุณอยากได้แคมเปญไหนนะครับจะฝาก24ชั่วโมง24 เดือนนะครับ36 เดือน 48 เดือนนะครับเลือกฝากได้ตามใจคุณเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเข้าสู่เนื้อหากันเลยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับเงินฝากปลอดภาษีรับดอกเบี้ยเต็มๆเมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดสามารถฝากได้โดยการตัดบัญชีอัตโนมัตินะครับเงินฝากปลอดภาษีเลือกฝากได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็น 24 เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ย 2.6% 36 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.7% 75% แล้วก็ 48 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.75% นะครับ แต่ในแผนการออมแต่ละแผนเนี่ยนะครับ มันมี limit นะครับในการเปิดบัญชีอยู่ โดย 24 เดือนนะครับ สามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่ 1,000 บาทขั้นต่ำ สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทนะครับ ระหว่างนี้นะ ได้ดอกเบี้ย 2.6% 36 เดือนนะครับ แผนนี้เปิดได้ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 16,500 บาท ได้ดอกเบี้ย 2.75% 48 เดือนนะครับ แผนนี้เปิดได้ตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 12,500 บาท อัตราดอกเบี้ย 2.75% นั่นเองนะครับ เงินฝากปลอดภาษีนะครับ ฝากขั้นต่ำ 1,000 บาท แล้วก็ฝากเท่ากันทุกเดือนนะครับ สูงสุดก็ตาม limit ที่พูดไว้นะครับในสไลด์ก่อนหน้า โดยฝากเท่ากันทุกเดือนหมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าถ้าคุณเริ่มต้นเปิดบัญชีนะครับ ฝาก 2,000 บาท คุณก็ต้องฝาก 2,000 บาทเป็นระยะเวลานะครับ ตามแคมเปญตามแผนการออม อย่างเช่น เลือกฝาก 24 เดือนก็ต้องฝาก 2,000 บาทตลอด 24 เดือน หรือจะฝาก 20,000 บาทนะครับ ก็ต้องฝาก 20,000 บาททุกเดือนเป็นระยะเวลา 24 เดือนนะครับ ไปเรื่อยๆ จนครบนั่นเอง โดยขาดฝากได้ไม่เกิน 2 ครั้งนะครับ ถอนก่อน 3 เดือนธนาคารไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย แต่ถ้าเกิดฝากเกิน 3 เดือนขึ้นไป แต่ฝากไม่ครบตามแคมเปญนะครับ อย่างเช่น ไม่ครบ 24 เดือน ไม่ครบ 48 เดือน ไม่ครบ 36 เดือนนะครับ ตามที่เลือกไว้อะก็ถือว่าผิดเงื่อนไขนะครับ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยนะครับ เป็นดอกเบี้ยออมทรัพย์นะครับ และหักภาษีในที่จ่ายด้วยนะ ผู้ฝากนะครับ เงินปลอดภาษีสามารถเปิดบัญชีออมรายเดือนปลอดภาษีได้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับ เอกสารการเปิดนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับ กรณีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ไม่สามารถอ่านข้อมูลได้ก็สามารถใช้เอกสารอื่นนะครับ อย่างเช่นสำเนาทะเบียนบ้าน หรือบัตรที่ออกโดยหน่วยงานรัฐนะครับ ที่มีรูปถ่ายพร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ เช่น บัตรประจำตัวข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานองค์การของรัฐ หนังสือเดินทางพาสปอร์ตต่างๆนะครับ ใบอนุญาตขับรถก็สามารถใช้ไปเปิดบัญชีได้นะ แต่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนดีกว่านะครับ ก็ลองดูนะ เตรียมเอกสารไปให้พร้อมนะครับ สรุป ธนาคาร Land and House นะครับ เปิดแคมเปญพิเศษ ฝากประจำพิเศษ สกุลเงิน USD นะครับ ทางเลือกรับผลตอบแทนสูง ฝากประจำ 6 เดือน รับผลตอบแทน 5.35% ต่อปีนะครับแล้วก็ฝากประจำ3เดือนนะครับรับผลตอบแทน 5.2% ต่อปีฝาก1เดือนรับ 5% นะครับ ฝากกันง่ายๆเลยเพราะนั้นใครสนใจนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงขนาดนี้นะครับลองติดตามรับชมกันนะครับโดยเปิดบัญชีครั้งแรกและฝากเพิ่มขั้นต่ำนะครับ 10,000 USD ต่อครั้งนะครับสูงสุดไม่เกิน 200,000 USD ต่อระยะเวลาการฝากนะครับโดยเงินฝากเป็นเงินฝากบัญชีเงินฝากต่างประเทศนะครับ FCD นะเริ่มฝากแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับ สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาเมื่อฝากสกุล USD สำหรับเงินใหม่เท่านั้นนะครับอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเงื่อนไขกัน เงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ1ประเภทเงินฝากประจำพิเศษ1เดือน3เดือน6เดือนสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดา2เงื่อนไขการรับฝากนะครับถ้าเกิดเป็น1เดือนนะครับฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 10,000 USD นะครับแล้วก็ยอดรวมต่อรายนะครับสูงสุดไม่เกิน 200,000 USD นะครับ3เดือนนะฝากพิเศษ3เดือนก็เหมือนกันนะครับฝากไม่ต่ำกว่า 10,000 USD แล้วก็ฝากรวมกันสูงสุดไม่เกิน 200,000 USD แล้วก็6เดือนนะครับฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 10,000 USD แล้วก็ฝากรวมกันไม่เกิน 200,000 USD นั่นเองแล้วก็เงื่อนไขนะครับการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากประจำพิเศษ1เดือน3เดือน6เดือนธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะครับพร้อมหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกำหนด 4. การถอนเงินต้นนะครับต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละรายการฝากนะครับที่ฝากไว้ไม่สามารถถอนเงินได้บางส่วนนั่นเอง 5. นะครับเงื่อนไขการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับถอนเงินที่ได้ฝากไว้นะครับไม่ถึง1เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากแต่ละรายการธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ฝาก เงินแต่ละรายการนะครับตามประเภทลูกค้าและหักภาษีณที่จ่าย 2นะครับถอนเงินที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่1เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ละรายการฝาก แต่ฝากไม่ครบนะครับกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาใกล้เคียงนะครับณวันที่ถอนในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปกติตามประกาศของธนาคารณวันที่รับฝากเงินแต่ละรายการตามประเภทลูกค้าและหักภาษีณที่จ่าย ตัวอย่างนะครับฝากประจำ3เดือนฝากเกิน1เดือนนะครับถอนเงินก่อนวันครบกำหนดจะได้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ1เดือนนะครับหรือฝากประจำ6เดือนฝากเกิน3เดือนและถอนเงินก่อนครบกำหนดจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ3เดือนนั่นเอง6นะครับเงินฝากเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับแต่ละรายการสำหรับเงินฝากประจำพิเศษธนาคารจะไม่รับฝากต่ออัตโนมัตินะครับผู้ฝากจะต้องติดต่อธนาคารนะครับเพื่อถอนเงินฝากเท่านั้น 7 ระยะการรับเปิดบัญชีนะครับตั้งแต่ 20 มีนาคม 2567 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นั่นเองนะครับ การถอนการฝากนะครับการโอนและสิทธิประโยชน์อื่นๆการฝากเงินนะครับฝากได้ทุกสาขาของธนาคารการถอนเงินไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้การถอนเงินฝากเมื่อครบกำหนดนะครับสามารถถอนเงินในวันที่เงินครบกำหนดได้ทุกสาขาของธนาคารค่ารักษาบัญชีจะไม่มีค่ารักษาบัญชีใดๆทั้งสิ้นช่องทางการติดต่อผู้ให้บริการนะครับลูกค้าสามารถติดต่อได้ทุกสาขาของธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนนะครับหรือโทร 1327 นะครับหรือดูรายละเอียดได้ที่ lhbank.co.th นะครับ หรือที่สาขาของธนาคารก็ได้นะในห้างต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ข้อควรระวังนะการเปิดบัญชีรวมถึงการทำธุรกรรมเงินฝากเงินตราต่างประเทศ ในบริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตามเวลานะครับของสำนักงานใหญ่นะครับและยกเว้นวันหยุดตามธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศการถอนเงินต้นต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละรายการฝากที่ฝากไว้ไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้ค่าธรรมเนียมอื่นๆที่ธนาคารเรียกเก็บเป็นไปตามอัตราค่าธรรมเนียมนะครับการฝากถอนบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศและบริการต่างๆบัญชีเงินฝาก FCD มีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับธนาคารมีสิทธิ์ระงับการเคลื่อนไหว บัญชีเงินฝากและทำการอายัดนะครับหรือยกเลิกการให้บริการได้ไม่ว่าทั้งหมดนะครับหรือบางส่วนเมื่อพบความเสี่ยงผู้เปิดบัญชีอาจมีวัตถุประสงค์นะครับอันมิชอบตามกฎหมายหรือผู้เปิดบัญชีมีส่วนเกี่ยวข้อง กับการกระทำความผิดหรือได้รับเงินจากผู้อื่นนะครับ ในการโอนเงินเข้าบัญชีผิดบัญชีนะครับ หรือในกรณีอื่นที่ธนาคารพิจารณาเห็นสมควรหรือตามข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับการเปิดบัญชีเงินฝากที่กำหนดไว้ก็จะมีสิทธิ์ระงับการเคลื่อนไหวต่างๆ 7 การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและการให้บริการนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใดๆนะครับก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ30 วันนะอย่างน้อย 30 วันหมายเหตุผลิตภัณฑ์ทางการเงินฝากนี้นะครับไม่รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่ได้กำหนดไว้ในกฎหมายนั่นเองนะครับ ธนาคาร Land and House นะครับเปิดแคมเปญบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล BU Wealth นะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะครับแบบ Step Up นะรับดอกเบี้ยสูงสุดถึง 5.55% นะครับโดยจะได้รับในเงินส่วนที่เกิน 900,000 บาทถึง 1 ล้านบาทเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันบางท่านอาจจะงงในเงื่อนไขและรายละเอียดนะครับดอกเบี้ยออมทรัพย์ที่ใช่นะครับสำหรับ 1 ล้านของคุณ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับล้านบาทแรกนะครับรับดอกเบี้ยเฉลี่ยสูงสุด 1.98% ต่อปีรับดอกเบี้ยไวกว่าใครทุกวันที่ 20 ของทุกเดือนเปิดง่ายผ่านแอป LHBU นะครับเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะโดยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้บัญชีออมทรัพย์ที่ต้องมีนะครับเพราะมีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดในตลาดในตอนนี้นะครับโดยอัตราดอกเบี้ยสูงสุดอยู่ที่ 5.55% ต่อปีสำหรับเงินฝากส่วนที่เกิน 900,000 บาทถึง 1 ล้านบาทนะครับมันเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up นะครับไปนะ ดอกเบี้ยเฉลี่ย 1.98% สูงสุดในตลาดนะครับได้ดอกเบี้ย 19,800 บาท เมื่อฝากครบ 1 ปี รับดอกเบี้ยรายเดือนไวกว่าใคร ทุกวันที่ 20 ของเดือน ถอนเงินไม่ใช้บัตรฟรี 4 ครั้งต่อเดือนนะครับ สะดวกเปิดบัญชีที่ไหนก็ได้ผ่านแอป LHBU เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 500 บาท ฝากถอนโอนจ่ายนะครับ สะดวกพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษทุกเดือนผ่านแอป LHBU เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นสำหรับเงื่อนไขนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าอัตราดอกเบี้ยไอ้ 5.55 มันมาจากไหนนะครับ เรามาดูวงเงินฝากกันก่อน สมมุติเราฝากเงินนะครับ 1 ล้านบาทเรามาดูก่อน เงินฝากส่วนที่ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ได้ดอกเบี้ย 0.25% นะครับ เงินฝากส่วนที่เกิน 100,000 บาทนะครับ ก็คือตั้งแต่ 101,000 บาทขึ้นไปเนี่ยถึงตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปถึง 900,000 บาทจะได้รับดอกเบี้ย 1.75% ต่อปีนะครับเฉลี่ย 0.25 ถึง 1.58% แล้วก็เงินฝากส่วนที่เกิน 900,000 นะครับถึง 1 ล้านบาทนะครับได้อัตราดอกเบี้ย 5.55% ต่อปีเฉลี่ย 1.58% ถึง 1.98% และถ้าใครฝากนะครับมากกว่านะครับฝาก 3 ล้านอย่างเงี้ยนะครับเงินฝากส่วนที่เกิน 1 ล้านบาทถึง 3 ล้านบาทนะครับได้ดอกเบี้ย 1.5% นะครับแล้วก็ใครฝากเกินกว่า 3 ล้านขึ้นไปนะครับเงินในส่วนที่เกินกว่า 3 ล้านขึ้นไป นะครับถึง 100 ล้านบาทได้ 0.25% นะครับมันไม่เชิงเป็นแบบ step up นะมันเป็นเชิงแบบ rate นะครับในตัวของการฝากมัน นะครับเพราะนั้นคุณจะได้อัตราดอกเบี้ย 5.55% เนี่ยนะครับ ตั้งแต่เริ่มฝากนะครับตั้งแต่วันแรกเลยนะแต่ต้องฝาก ต้องเป็นเงินฝากที่ประมาณ 1 ล้านนะครับ ในส่วนนี้ 900,000 ถึง 1 ล้านเนี่ยจะได้ตัวดอกเบี้ยนี้นั่นเองนะครับอาจจะ ไม่งงนะครับตัวอัตราดอกเบี้ยหมายเหตุนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปที่ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ใดๆกับทางธนาคารมาก่อนลูกค้าใหม่นะครับ New CIF นะครับ เปิดบัญชีในนามบุคคลธรรมดาไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้ 2 ธนาคารขอสงวนสิทธิ์รับเปิดบัญชีลูกค้า 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้นทุกสาขาทุกช่องทางรวมกัน 3 จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ500 บาทและไม่มีการกำหนดดำรงเงินฝากขั้นต่ำในบัญชี 4 สามารถใช้ร่วมกับบัตร LH Bank Debit Card ทุกประเภท 5 สามารถสมัครใช้บริการ LHBU Mobile Banking Application ได้ 6 สามารถผูกบัญชีคู่โอนได้ 7 อัตราดอกเบี้ยปรากฏบนสื่ออ้างอิงตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร สามารถตรวจสอบอัตราดอกเบี้ยณปัจจุบันได้ที่เว็บไซต์นะครับ 8 เงื่อนไขและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคาร 9 ผลิตภัณฑ์เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ